สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับพระเครื่องราคาถูกๆราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆเหมือนเดิมครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆ 0900623762 PONG190990 ID Line ครับ หรือสแกนเอาโทรศัพท์มาส่องตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จิ้มได้เลยครับพี่ๆว่าอยากชมรายการไหนยังไงนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนยังไงก็ทักหรือโทรกันมาได้นะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนะครับ มีราคาถูกๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆมารายการแรกๆแล้วกันนะครับพี่ๆถูกๆแบ่งปันนะครับพี่ๆมีหลากหลายรายการนะครับมา ชุดแรก100 บาทจัดเป็นอันนี้ให้เลยนะครับพี่ๆนะครับพระเครื่องราคาถูกๆนะครับ ชุดแรกนะครับพี่ๆชุดแรกเดี๋ยวแบ่งปันให้เลยครับพี่ๆรายการที่1ครับนี่องค์นี้เหรียญสวยนะครับพี่ๆนี่ ปูอีครับสัตหีบครับรายการที่1ครับ สนใจยังไงก็ลองดูนะครับพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินนะรายการที่1ครับพี่ๆจัดให้ชุดแรกนะครับชุดต้นๆเอาไป100 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา100 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดู นะครับชุดเปิดรายการนะครับชุดเปิดรายการรายการที่2นะครับพี่ๆรายการที่2จะเป็น พระอาจารย์ดิเลก พระอาจารย์ดิเลกครับรายการที่2เอา100 บาทครับพี่ๆ พระอาจารย์ดิเลกรายการที่2นะครับเอา100 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะ นี่ครับ มีโค้ดด้วยครับพี่ๆพระอาจารย์ดิเลกเอา100 บาท รายการที่3นะครับ ก็ยังคงเป็น100 บาทอยู่นะครับพี่ๆก็จัดเป็นรายการนี้ให้แล้วกันนะครับพี่ๆจะเป็น อันนี้ละกันพี่ๆหลวงพ่อ พุ่มนะครับหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค100 บาทครับพี่ๆเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพ่อพุ่มวัดบางโคนะครับ100 บาทรายการนี้ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ นี่ครับพ่อพุ่มนะวัดบางโค100 บาทครับพี่ๆนะครับลองดูนะครับรายการที่3นะครับรายการที่4รายการที่4นะครับจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆจะเป็น พระนะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นห้วยเขนนะห้วยเขนเก่าๆองค์นี้พี่ๆ100 บาทเช่นเดียวกันนะก็แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่4วันนี้น่าจะได้4รายการนะรายการละ100วันนี้จัดโปรมาให้แบบพิเศษเลยนะครับพี่ๆนี่ครับดูเนื้อนะ เนื้อยุบย่นหนึบในนะครับพี่ๆรายการที่4นะครับ เป็นพ่อเงินนะครับพ่อเงินห้วยเขนนะครับองค์นี้ออกวัดห้วยเขนนะ อันนี้100 บาทพี่ๆน่าจะถูกตกถูกใจนะครับพี่ๆรายการที่4 ต่อไปนะครับ รายการที่5นะครับ รายการที่5จัด อันนี้ให้แล้วกันนะครับ เนื้อดินเก่าๆวันนี้มีตะกรุด1ดอก วันนี้มีตะกรุด1ดอกครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อดินเก่าๆน่าจะเป็นพระเปิมครับ พระเปิมองค์นี้เนื้อจัดมากครับพี่ๆองค์นี้สะดือลึกครับ ร่องไหลลึกนะครับพี่ๆ พระเปิมนะครับพระเปิมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้เก่าๆเอา200 บาทครับพี่ๆเอา200 บาทครับพระเปิมนะรายการนี้นะครับ เอา200 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระเปิมนะเก่าๆดี เก่าๆดีองค์นี้พระเปิมเอา200 บาทครับ รายการต่อไป รายการที่5นะไอ้เลข5ไปเลยเนอะรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับจัดเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับองค์นี้เอา200 บาทครับพี่ๆเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะหลังมีผดนะครับพี่ๆนี่ ไม่แน่ใจนี่ครับ แต่เก่าดีนะเอา200 บาทครับพี่ๆเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เอา200 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ สวยงามเก่าๆดีครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ข้าวหลามตัด รายการที่6นะครับต่อไปนะครับรายการที่7นะครับพี่ๆรายการที่7จะเป็น พระหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆพระหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมเนื้อเก่าโบราณมากครับ นี่ครับเนื้อเก่าโบราณฟอร์มได้เลยพี่ๆมีคราบขี้เบ้า สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆรายการนี้โอ้โหองค์นี้เลี่ยมโบราณมาเลยครับเอา300 บาทครับรายการที่7นะครับ เอา300 บาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ รายการที่7นะครับเอา300 บาทนะครับรายการนี้ พี่ๆนะครับห้องเงินนะห้องเงินนะครับรายการที่7รายการที่8นะครับรายการที่8จะเป็นพระอันนี้พระกิ่งอันนี้ผมไม่ทราบที่นะที่ไหนนะ อันนี้ตลับอย่างเดียวนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วอันนี้ผมเอาแค่200 บาทครับพี่ๆรายการที่8นะครับ เป็นพระกิ่งนะพระกิ่งอันนี้ผมไม่ทราบที่เนี่ย รายการที่8เอา200 บาทครับพี่ๆนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นเหมือนปูโต๊ะนะเจ้าของบอกเป็นเหมือนปูโต๊ะป่ะผมไม่แน่ใจนะพอตลับอย่างเดียวน่าจะเกินแล้วพี่ตลับนะนี่ครับทำใหม่ไม่ได้นะ200 บาทพระกิ่งนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่9เป็น พระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับพี่ๆพระสมเด็จสวยงามมากๆครับองค์นี้มีลักแห้งๆเก่าๆเลยครับพี่ๆมีลักนะครับนี่แห้งๆเก่าๆเลย นี่ครับสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆเป็นสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะเอา200บาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะลองดูนะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จผมดูเป็นวัดระฆังนะรายการที่9เอา200บาทครับพี่ๆเอา200บาทนะครับ รายการที่10นะครับรายการที่10รายการที่10เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ๆรายการที่10จะเป็นอันนี้ละกันนะครับรายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน5นะครับวัดหนังหลังยัน5นี่ครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆรายการที่10นะ วัดหนังหลังยัน5นะครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นี่ครับเป็นวัดหนังนะครับพี่ๆ เหรียญวัดหนัง หลังยัน5แบบนี้นะครับ เอา200บาทครับพี่ๆรายการที่10รายการที่11นะครับรายการที่11อันนี้อัพ ราคาขึ้นมานิดนึงนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวด หลังหนังสือนะครับองค์นี้จะเป็นวงเดือนเล็กนะครับพี่ๆโอ้โหแต่สวยงามคลาสสิกเก่าๆมากครับพี่ๆองค์นี้ลมดำสนิทสวยมากครับ เนี่ยครับ เป็นปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายครับ นี่ครับองค์นี้เส้นหน้าผาก จมูกปากคมสวยมากครับ รายการที่11นะครับเอา600บาทครับปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆเลี่ยมแบบนี้ 30-40 ปีมีเทิร์นนะ สวยมากครับองค์นี้หลังหนังสือเป็นแท่งเลยครับ องค์นี้เอาเท่าไหร่นะผมเปิดไว้เท่าไหร่นะเอา600บาทครับพี่ๆรายการที่11นะครับรายการที่11ต่อไปนะครับรายการที่12นะครับรายการที่12จะเป็น อันนี้ละกันนะครับพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะครับนี่ซุ้มกอ นี่ครับ เนื้อแร่มะขามเปียกโอ้โหเต็มบึกเต็มฟอร์มดีจังเลยพี่ บึกบักเต็มฟอร์มดีจังนะครับนี่ครับโอ้โห สวยงามมากๆครับพี่ๆรายการที่12นะครับองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับรายการที่12เนี่ยครับ จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพร้อมตลับเลยนะพี่ๆ พระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีนะครับนี่องค์นี้ตลับหนามากครับพระสวยด้วยครับพี่ๆนี่ครับ12นะครับ13นะครับ13จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ13จะเป็นพ่อจงนะครับเป็นพ่อจงนะ หลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนะครับพี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะรูปหล่อโบราณนะพ่อจงนะครับเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทนะครับพ่อจงวัดหน้าต่างนะครับพี่ๆเอา300บาทรายการ13นะครับ รายการที่14รายการที่14จะนำเสนอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับแต่เนื้อออกเป็นสาเงินเพียบๆเลยครับพี่ เนื้อออกเป็นสาเงินเลยนะครับพี่สาเงินก็ดีเงินเต็มเลยพี่ๆนะครับ ออกแก่เงินแล้วกันนะครับพี่ๆองค์นี้แก่เงินแล้วกันนะครับ พิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเอา400บาทครับรายการที่14นะครับเอา400บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะ รับชมแล้วลองดูนะครับ เอา400บาทนะครับพี่ๆรายการที่14นะครับ เป็นพ่อเงินนะครับเป็นพ่อเงินนะพิมพ์นิยมนี่100 บาทตัดช่อนะครับ ตามฟอร์มเลยครับพี่ๆรายการที่15นะครับรายการที่15จะเป็นพระสมเด็จวัดพลับนะครับพี่ๆวัดพลับวัดพลับนะครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆเป็นพระวัดพลับเล็กๆแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ครับเก่าๆเลยนะองค์นี้แต่ผมไม่เป็นเลยนะพี่ๆวัดพลับเอา400บาทครับพี่ๆจะเป็นพระวัดพลับนะครับนี่ เอา400บาทเผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะลองดูนะครับ วัดพลับเอา400บาทรายการต่อไปรายการที่16เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มเนื้อหาจัดจ้านมากครับพี่ๆ16ฟอร์มเนื้อหาจัดจ้านมากครับตัดซุ้มฟอร์มได้เลยครับองค์นี้ นี่ครับ พระสมเด็จนะครับองค์นี้ เก่าๆดีจังเลยครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จพร้อมตลับเลยนะ พร้อมตลับเลยองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะครับได้มาทั้งตลับแบบนี้เลยครับพี่ๆเอา400บาทครับ นี่ รายการที่16นะครับนี่องค์นี้ฟอร์ม เหมือนคล้ายๆเป็นพิมพ์เจดีย์ไหมผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆมันคล้ายๆเป็นพิมพ์เจดีย์ไหม นี่ครับได้เก่าดีนะลองดูนะครับสนใจเท่าไหร่ลองดูนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่17เป็นพระปิดตาอันนี้เป็นคล้ายๆผมไม่แน่ใจที่นะเจ้าของเขาก็บอกมาเหมือนกันแต่ผมลืมนะครับพี่ เอา300บาทครับพี่อันนี้นี่ปิดตาผมไม่ทราบที่นะครับนี่เอา300บาทแล้วกันครับ ปิดตาคล้ายๆเป็นตุ๊กตาหรือไงพี่หลวงพ่อทับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้นะปิดตานะครับเอา300บาท จุกเขียวนะ รายการต่อไปรายการที่18นะครับ18องค์นี้จะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่พ่อเงินนะครับนี่จอบใหญ่พ่อเงินสภาพหูตัดนะ องค์นี้เก่าๆเลยพี่ๆเอา200บาทครับพี่ๆ18เป็นพ่อเงินนะครับพี่ๆเป็นจอบนะครับเอา200บาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะครับลองดูนะ18นะครับ18เป็น จอบเล็กนะครับเป็นจอบจอบใหญ่หรือจอบเล็กก็ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นจอบใหญ่พี่เอา200บาทครับ เนาะเอา200บาทครับรายการต่อไป รายการที่10เท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ10เท่าไหร่นะผมไล่19นะครับ19 19จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิม รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆฟอร์มนี้สวยงามมากๆครับเอา400บาทครับพี่ๆ19นะครับเอา400บาทเป็นรูปเหมือนปั๊มพ่อเดิมนะครับ นี่ครับโอ้โหฟอร์มใต้ฐาน สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆนี่ เป็นพ่อเดิมนะครับเป็นพ่อเดิมนะ รายการต่อไปรายการที่20นะครับรายการที่20จัดเป็นอันนี้ให้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่รายการที่20เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็น วงเดือนนะครับพี่ๆวงเดือนเล็กนะครับนี่ตัวหนังสือ เด้งๆเลย นี่ครับองค์นี้เอา700บาทครับเป็นวงเดือนนะครับพี่ๆโอ้องค์นี้ดำสนิทปิดเลยพี่องค์นี้ดำสนิทเลยนะ สวยงามมากๆครับองค์นี้ดำแบบดำเลยดำ จมูกไม่แตะเลยพี่องค์นี้หลังหนังสือวงเดือนเล็ก นะครับตลับ1ใบพี่ๆสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆรายการที่20รายการที่21นะครับรายการที่21เป็น พระหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะรูปเหมือนปั๊มนะครับพิมพ์ก้นระฆังเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆองค์นี้ ทองแดงรมดำสวยงามมากๆครับมีเส้นคอ3เส้นนะตรงนี้ นี่ครับในตาคมสวยมากๆครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับพ่อพรหมนะครับทองแดงรมดำ สวยงามมากๆองค์นี้มีต่อโค้ดนะครับมีต่อโค้ดด้วยนะครับ องค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา700บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เอา700บาทครับพี่ๆนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ เก่าๆเลยองค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆต่อโค้ดนะที่โค้ดนี่ลึกชัดมากๆครับ รายการต่อไปรายการ22นะครับ22นี่ผมได้องค์นี้มาครับพี่ ทีเด็ดทีใจเลยองค์นี้22จะเป็นพระปก8รอบหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆอิสริโกนะครับนี่องค์นี้สวยงามมากๆครับ ปก8รอบหลวงปู่ทิมน่าจะแกะตลับมาใบนี้นะครับพี่ๆน่าจะแกะตลับมาอีกทีนึงมีโค้ดด้วยนะครับ องค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท พระปก8รอบหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้เอา600บาท นี่ครับ ทีเด็ดเลยองค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับ โค้ดนี่ลึกมากครับพี่โค้ดลึกๆเลย นะครับใบหน้าใบตานะครับคมสวย ตรงนี้เอา600 บาทนะครับพี่ๆผมบอกราคาพี่ไปปะรายการต่อไปรายการที่23องค์นี้ก็ไฮไลท์เลยพี่ๆตลับเก่า1ใบนะครับ นี่องค์นี้สุดสวยเลยองค์นี้พี่ๆสุดเต็มนะครับองค์นี้จะเป็นตุเตารีดปู่ทวดนะครับ05นวะนะครับ สวยเลยครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มพร้อมตลับ1ใบครับพี่ๆโอ้โหพี่เอ้ย องค์นี้สวยมากๆครับ สวยมากๆครับองค์นี้พี่ๆโอ้โหดูเกล็ด นี่ครับโอ้โหพี่ๆเนื้อนวะโลหะนะครับ หลายอย่างผสมกันนะสวยมากครับองค์นี้พี่ๆพร้อมตลับ1ใบนะครับ พร้อมตลับ1ใบ องค์นี้ตลับน่าจะมีโอ้โหผมว่าน่าจะหลายอยู่อะอันนี้ผมเอา 1,000 บาทแล้วกันพี่ๆอันนี้ถูกมากเลย เอา 1,000 บาทครับปกติพระเปล่าๆก็ขายประมาณ 700-800 นะครับมีอยู่แล้ว นวะนะครับนวะองค์นี้ 1,000 บาทครับพี่ๆพร้อมตลับจะส่งให้นะครับ รายการต่อไปรายการที่20เท่าไหร่เอ่ย24นะครับ24จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆ24นำเสนอเป็นพ่อปานนะครับพ่อปานหนุมาน องค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆพ่อปานหนุมานนะครับ องค์นี้เอา400 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับ พ่อปานหนุมาน24นี่ครับ พ่อปานหนุมานเนื้อดินเก่าองค์นี้สวยงามจริงๆครับองค์นี้ อุดผงครับองค์นี้มีอุดผงนะ อุดผงเทาปูนซีเมนต์สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆพ่อปาน รายการ25ครับรายการ25ก็ต้ององค์นี้เลยครับพี่ๆ25องค์นี้เลยครับที่เด็ดที่ใจองค์นี้ห่วงหักครับ องค์นี้ห่วงหักเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆปี82พี่ดูผิวพรรณ เนื้อทองแดงเก่า เนื้อทองแดงเก่า หิ่งหิ่งต้องบอกว่าหิ่งหิ่งเลยครับพี่ๆ หิ่งหิ่งเลยครับองค์นี้ เนี่ยครับองค์นี้เปิดไว้ 1,300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ห่วงหักนะแต่เจ้าของฝากมาแต่พี่ดูความที่จริงอ่ะมีตัวจออ่ะก็คือมีพลาสติกเก่าแหละครับแต่ว่าเหมือนแตกมันลานจนเขาทุบออกไปนะพี่ก็ยังเหลือเป็นสภาพแบบนี้อยู่นะครับก็ยังพอคล้องได้อยู่นะ เขาเลี่ยมโบราณเจ้าคนเก่าจะเหมือนเขาเรียกอะไรจะเว้นห่วงไม่ได้นะช่างโบราณเขาจะเลี่ยมได้ประมาณนี้เขาเลยตัดห่วงออกนะครับ อันนี้ผมเอา 1,300 บาทนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นดอกจันโค้งนะครับมีรอยแตกนะแต่ว่าลักษณะมีรอยแตกดอกจันโค้งนะครับ แต่ผ้าเก่าอันนี้น่าเก็บนะครับพี่ๆแต่ใจผมก็ยัง เนี่ยครับ เอา1,300นะพูดคุยได้ส่วนได้อะไรได้นะครับพี่ๆพ่อเดิมองค์นี้นะ แล้วก็25นะพ่อเดิมนะครับ26ลุยปิดตาองค์นี้จะเป็นหลังแบบนะครับ หลังแบบ26นะครับองค์นี้เก่ามากครับ ปิดตาหลังแบบเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยครับ เอา500 บาท ปิดตาหลังแบบองค์นี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้รักเอ่ยเนื้อเอ่ยผงยานะผมดูเป็นสายปุกแก้ว500 26 27ขออนุญาตนำเสนอพ่อเงินองค์นี้ครับสุดฟอร์มสุดเต็มองค์นี้สวยมากครับ27นะครับ นี่ครับคาบขี้เบ้าองค์นี้มีฟอร์มสึกมาบ้างนะครับพี่แต่ดูนี่ครับตามเนื้อตาม ซอก นะครับนี่องค์นี้มีค่อนข้างมีสึกพอสมควรนะครับพี่ แต่ก็ยังสวยนะครับองค์นี้ยังสวยยังฟอร์มยังน่ารักนะครับ เนื้อพิมพ์นะครับศิลปะสวยงามครับองค์นี้พี่ๆลักษณะการหล่อตัดช่อนะครับ นี่ครับเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะครับตัวเนื้อพระนะครับ เป็นใหญ่ๆแล้วนะครับ องค์นี้เอา700 บาทครับพี่ๆตลับด้วยทำใหม่ก็เกินแล้วพี่พลานี้นะ เนี่ยครับคาบลักษณะขี้เบ้าน้ำทองนะครับ นี่ครับส่องแบบถ้าจะเข้าไปในกรอบได้เลยครับพี่ๆ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ต้องบอกว่าฟอร์มสวยจริงๆครับองค์นี้ นี่ครับเอา700 บาทพี่ๆรายการ27และก็รายการ28นะครับรายการ28องค์นี้ทิ้งท้ายด้วยอันนี้พ่อทวดนะครับอันนี้ก็ได้เป็นบ้านมานะแต่เหรียญอัปปาก้าสภาพผ่านใช้มาพอสมควรนะพี่ๆขออนุญาตตัดให้รับชมนะถูกใจไม่ถูกใจยังไงพี่พิจารณาดูได้นะครับพี่ๆแต่ว่า บางทีพระบ้านๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะคล้องใช้กันมาพอสมควรนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วก็ มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ พ่อทวดนะครับนี่องค์นี้เห็นไหมลักษณะด้านข้างนะครับพี่ๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจปีนะไม่แน่ใจปีนะครับ เพราะบางท่านเรียกเป็นเหรียญซุ้มกอเหรียญอัปปาก้านะครับนี่ไม่แน่ใจ ผิวพรรณนะครับรอยตัด ผมเดาว่าจะเป็นปี0ปลาย1กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเพราะว่าลักษณะการตัด แบบนี้พี่ๆเนี่ยครับพระนี่อันตรายองค์นี้เอา 1,700 บาทครับพี่ๆ เอา 1,500 บาทครับพี่ๆขออภัยนะ แม่แล้วก็นั่นไป 1,500 บาทครับพี่ๆองค์นี้รายการสุดท้ายเหรียญซุ้มกอเนี่ยอัปปาก้านะแต่ผมดูก่อนผมเสิร์ชดูก่อนว่าเป็นปีอะไรนะครับพี่ๆซุ้มกอเนื้ออัปปาก้านะครับ โอ้ยลืมไปเลยนะครับอันนี้เอา 1,500 1,500นะครับพี่ๆแล้วก็รายการสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้นะ EP 95 จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยครับพี่ๆ พระสมเด็จองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆัง นี่ครับเดี๋ยวเราส่องมวลสารกันดูก่อนนะครับพี่ๆวัดระฆังนะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ มีเม็ดต่างๆว่า เศษนะครับมวลสารเพียบเลยพี่ๆนะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้มวลสารเพียบเลยนะครับ สวยงามจริงๆองค์นี้เอา800 บาทครับพี่ๆเป็นสมเด็จนะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ฟอร์มเต็มสวยงามมากๆครับเอา800 บาทครับพี่ๆลองดูนะ สนใจยังไงเรียนเชิญได้เลยครับพี่ๆฟอร์มเต็มซุ้ม ตัดชิดนะครับด้านนี้ ซุ้มลึกนะครับ แต่อาจจะมีใช้มาบ้างนะผมดูฟอร์มนะครับพี่ๆลองดูนะครับอ่ะรายการ20เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยอันนี้29นะครับปู่ทวด28นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็ EP 95ไปแล้วครับสวัสดีครับ